ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับผมอ่าผมมีเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมอ่าสำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับผมอ่าให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันเลยนะครับผมอ่าพระสวยนะครับอ่าพระสวยเดิมเลยนะครับผมอ่าพระองค์นี้นะครับอ่าผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับผมอ่าดูนะครับหน้าตาสึกนะครับผมอ่าแต่ก็ยังมีธรรมชาติความเก่าให้เห็นบ้างนะครับผมอ่าองค์นี้นะครับพระลึกนะครับผมอ่าดูซอกหูซอกคอนะครับอ่าดูซอกแขนลึกนะครับผมกระแสเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับอ่าจะกลับแล้วนะครับอ่าออกกับดำออกกับน้ำตาลนะครับอ่าขออภัยนะครับออกกับน้ำตาลนี่นะครับผมจอบใหญ่องค์นี้เลยนะครับผมนี่ดูด้านข้างนะครับอ่าหูหล่อปิงนะครับผมอ่าหูหล่อปิงด้านข้างด้านหลังด้านหลังเหรียญจะเป็นแอ่งนะครับอาจจะไม่เรียบตึงนะครับองค์นี้จะเป็นแอ่งนิดๆนี่กระแสเนื้อก็จะแตกลายเลยนะครับอ่าเขาเรียกว่าแตกลายมุ้งนะครับอ่าแตกตามมุ้งอ่านี่นะครับอ่าแตกพระองค์นี้คาดว่าน่าจะเลื่อมใช้มานะครับน่าจะเลื่อมใช้เปิดหน้าเปิดหลังมานะครับองค์นี้ดูนะครับอ่าส่องค่อยๆส่องให้เพื่อนๆพี่ๆเห็นรายละเอียดนะครับอ่าพระองค์นี้มีสนิมเขียวขึ้นนะครับเนี่ยตามขอบตามซอกนะครับอ่าผมได้ทำการเช็ดอ่าเอาไม้จิ้มฟันนะครับอ่าแคะแคะนิดหน่อยๆนะครับอ่ามันไม่หมดนะครับหมดได้ประมาณนี้นะครับไม่กล้าล้างนะครับกลัวพระเสียครับล้างไม่เป็นครับอ่านี่เลยนะครับผม <coughs> นี่นะครับอ่าหล่อหูปิงชัดเจนนะครับผมนี่สวยเลยนะครับองค์นี้สวยดูดูธรรมชาติดีนะครับดูมันดูอ่าส่องแล้วแบบอ่าดูกินตาดีครับองค์นี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับอ่านี่เลยนะครับอ่าอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับผมอ่าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมอ่าสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห หกเก้าศูนย์แปดสี่เก้า นะครับผม อ่า โทรมาสอบถามพูดคุยขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ อ่า ส่องให้เห็นเห็นชัดๆกันเลยนะครับผม อ่า เผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชอบนะครับ อ่า ชอบสนใจสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม อ่า นี่เลยนะครับ สวยครับ องค์นี้สวยมันพระน่ารักนะครับ อ่า พระยังมีความสวยความน่ารักอยู่ให้เห็นนะครับผม อ่า องค์นี้นี่นะนี่นะครับ ดูซอกหูซอกคอลึกนะครับ ลึกชัด อ่า นี่นะครับ ดูนะครับ ลึกชัด อ่า พระมีมิติเลยนะครับ นี่เป็นไงองค์นี้ อ่า ดูเนื้อดูดูเนื้อข้างหลังนะครับ แตกเป็นเกล็ดๆให้เห็นเลยนะครับ องค์นี้ อ้าว หล่อหูปิงนะครับ อ่า มีตะไบเก็บตะไบก้านช่อนะครับ เนี่ยที่ด้านล่างนะครับ อ่า ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับผม อ่า เวลาน้องมีคลิปใหม่ๆนะครับ อ่า เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับผม อ่า วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสนี่นะครับ นี่เนื้อเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับผม อ่า กับจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม อ่า องค์นี้เก่ามันเลยนะครับผม อ่า เนื้อหาจัดจ้านนะครับ องค์นี้ อ่า สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชอบหลวงพ่อเงินนะครับ อ่า แนะนำเลยนะครับ องค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับผม อ่า ดูนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาที่ ที โอ โอ เอ็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า นะครับผม กับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม อ่า ผมเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่า สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใน อี พี ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ